หมายถึงน้ำหวาน ไฮโซเแชมป์สุดจะทนโพสต์ร่ายยาวอ่านเล้วสะดุ้งทั้งไอจี ถูกจับตาในเรื่องความสัมพันธ์มาตลอดตั้งแต่เปิดตัวคบกัน สำหรับคู่ของน้ำหวานเดอะเฟซ กับแฟนหนุ่มไฮโซเแชมป์จิรัฏฐ์เพชรนันทวงศ์ โดยก่อนหน้านี้ชาวเน็ตตาดีเอบเห็นว่าทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างไม่ได้กดฟอลโล่กัน แถมรูปคู่หวานเจี๊ยบที่เคยโพสต์เอาไว้ก็หายตามไปด้วย งานนี้ชาวเน็ตเริ่มแปลกใจ หรือความรักครั้งนี้จะไปต่อไม่ได้ ล่าสุดในอินสตาแกรมสตอรี่ของไฮโซเแชมป์ได้ออกมาโพสต์ข้อความยาวเหยียดระบุว่า คุณป่าวประกาศว่าผมมีมือที่สามแต่คุณออกไปสังสรรค์กับตามโรงแรมหรือบาร์แถวเอกมัย ไม่ยอมกลับบ้านกลับช่องไปกับใคร ถึงบ้านเช้าเช้าเมามาแบบนี้ตลอดช่วงโควิดด้วยแบบนี้ชายคนไหนจะรับได้บ้างครับ เพียงแค่ผมไม่ใช่คนในวงการแบบคุณไงครับผมว่าผมเงียบมานานพอแล้วนะครับ สามัญสำนึกสะกดเป็นไหมโควิดจะปราบกันหมดได้ยังไง สถานบันเทิงย่านเอกมัยแห่งหนึ่งลักลอบเปิดบริการแบบ private ปาร์ตี้กันอย่างสนุกสนานอย่างไร้ความรับผิดชอบต่อสังคม สงสารประชาชนที่เขาต้องมาเดือดร้อนกับภัยโควิด ส่วนคุณเป็นคนของประชาชนควรทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดี แต่ดันไปร่วมและสนับสนุนสิ่งเหล่านี้ ไม่ควรทำตัวแบบนี้นะครับ อย่าเห็นแก่ตัวเลยครับ รับผิดชอบต่อสังคมบ้างนะครับ แฮชแท็ก ทุกคนไม่ได้รับโอกาสที่ดีเหมือนคุณ แฮชแท็ก ให้คนเขากลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมและทำมาหากินกันบ้าง แฮชแท็ก ผมอยากกลับมาทำงานและใช้ชีวิตปกติเหมือนทุกๆคนแล้วครับ